มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ร่วมเปิดกิจกรรมสัปดาห์รณรงค์สำรวจ ซ่อมและสร้างภาชนะเก็บน้ำจังหวัดสกลนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดศรีทองเทพ หมู่ที่ สี่ ตำบลงิ้วด่อน อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มอบหมายให้พันเอกภูเบศวร์ ธรรมบุตร เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นผู้แทนหน่วยร่วมพิธีเปิดกิจกรรมสัปดาห์รณรงค์สำรวจ ซ่อมและสร้างภาชนะเก็บน้ำจังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานพิธี เนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เห็นชอบให้วันที่ เจ็ด ถึง สิบสี่ มกราคมของทุกปี เป็นสัปดาห์รณรงค์สำรวจ ซ่อมและสร้างภาชนะเก็บน้ำประจำปี มีหน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งได้นำรถบรรทุกมาแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชน ได้สำรองน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ได้แก่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต เจ็ด สกลนคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสาม และเทศบาลตำบลงิ้วด่อน โดยใช้เวลาดำเนินการหนึ่งวัน เป็นการเตรียมภาชนะเก็บน้ำในการสำรองน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งอย่างเพียงพอ และเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนมีความตระหนัก และเห็นคุณค่าของการใช้น้ำอย่างประหยัด ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน